สวัสดีค่ะค่ำคืนวันเสาร์นี้นะคะ เจนก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ สูตรหน้าเด้งนะคะ ยกกำลัง3นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ต่อจากสูตรหน้าเด้งสูตรยกกำลัง1และยกกำลัง2นะคะ ยกกำลัง1ก็คือตัวนี้นะคะ น้ำเปล่าผสมกับวิเศษนิยมนะคะ สูตรที่2ที่แนะนำไปก็จะเป็นวิเศษนิยมกับน้ำผึ้งใช่ไหมคะ ทีนี้สูตรที่3เพิ่มอะไรมา นี่ค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวนะคะ อย่างน้อยซีกหรือ2ซีกนะคะ แต่ถ้าว่าลูกใหญ่ซีกเดียวก็พอแล้วค่ะเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือทา เทวิเศษนิยมนะคะ พอประมาณนะคะ ลงในอุ้งมือนี่นะคะ แล้วก็ผสมกับมะนาวนั่นเองนะคะ นี่บีบมะนาวน้ำมะนาวลงไปนะคะ หลังจากบีบมะนาวไปซีกหนึ่งนะคะ เราก็ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนี่นะคะ เทน้ำผึ้งพอประมาณนะคะ ให้เข้ากับ เนื้อ ของวิเศษนิยมแล้วก็น้ำมะนาวนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ใช้นิ้วนี่เลยค่ะ เอาให้คลุกเคล้ากันนะคะ อันนี้เป็นสูตรหน้าเด้งยกกำลัง3นะคะ พอกหน้าทิ้งไว้15นาทีนะคะ นี่นะคะเบาๆนะคะ นิ้วนะคะ นิ้วกลางของเรานะคะ จะเบาที่สุดนะคะ แนะนำให้ใช้นิ้วกลางนะคะ ในการทานะคะ นวด นะคะ เป็นการนวดหน้าไปในตัวเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ แนะนำนะคะให้พอกทิ้งไว้นะคะ15นาทีนะคะ อย่างน้อย15นาที ใครอยากหน้านุ่มหน้าเด้งมากๆ ก็สามารถทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แต่ขั้นต่ำนี้คือ15นาทีนะคะ เบสิกนะคะ มาตรฐานนะคะ หลังจากที่พอกทิ้งไว้แล้วนะคะ 15 นาทีขึ้นไปนะคะ ถึง30 นาทีใช่ไหมคะ ก็ล้างด้วยนะคะ ล้างด้วยน้ำอุ่นก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ น้ำอุ่นนี่ต้องเป็นน้ำอุ่นจริงๆนะคะ ไม่ร้อนนะคะ อุ่นแบบพอดีพอดีนะคะ นี่ทาให้ทั่วไปหน้านะคะ ทาจนกว่า เนื้อของดินสอพองน้ำมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ จะหมดอุ้งมือเรานะคะ หลังจากที่ล้างด้วยน้ำอุ่นแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือล้างตบด้วยน้ำเย็นนะคะ เป็นการกระชับรูขุมขนบนใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะสามารถสัมผัสได้ว่าหน้านุ่มหน้าใสมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะสามารถทำได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเลยนะคะ ถ้ามีเวลานะคะจะดีมากๆเลยนะคะ โอเค หมดแล้วค่ะของเจนหมดแล้วนะคะ นี่ เราพอหมดแล้วเราก็สามารถใช้2มือนะคะ นวดหน้าได้นะคะ นี่เป็นการนวดหน้าไปในตัวนะคะ ขัดนวดหน้าได้นะคะเบาๆนะคะ เบาๆนะคะ พอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็นอนค่ะนอนสบายๆเลยค่ะ นอนรอนะคะ ให้ได้ 15 นาทีขึ้นไปถึง 30 นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าเด้งหน้าใสนะคะ อ่อนกว่าเยาว์นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจนจะมาแนะนำคลิปดีๆอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย